สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม ZSilver ครับกับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นอีกหนึ่งนัดที่สำคัญสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าอยากจะได้ 3 แต้ม และถ้าอยากจะได้โควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องชนะนัดนี้ให้ได้ครับแต่เป็นเกมที่ไม่ง่ายไม่ยากนักสำหรับยูไนเต็ดนะครับแต่เป็นเกมยากสำหรับทางด้านแอสตันวิลล่าครับที่ตอนนี้กำลังหนีตกชั้นอยู่เลยนะครับผม ในเกมการแข่งขันนะฮะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่34นะครับขออภัยนะฮะ34 ของฤดูกาลก็เข้าใกล้ที่จะปิดฤดูกาลอีกไม่กี่นัดข้างหน้าครับแจ็คกิลลิตครับ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางด้านแอสตันวิลล่าครับผมมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ช่วง สักพักหนึ่งนะตอนนี้ก็น่าจะมีข่าวอยู่แหละครับผมสำหรับทางด้านแอสตันวิลล่า คู่นี้ครับก็จะเตะกันวันศุกร์นะครับผมไม่ต้องไปบอกว่าวันพฤหัสสิขออภัยครับเป็นวันพฤหัสเวลา 2:15 น.ครับ คืนวันพฤหัสนั่นเองอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่าครับที่แมนยูต้องไปเยือนนั่นเองนะครับผม วันนี้ยูไนเต็ดของการทำทีมของการคุมทีมของโอเลโกนาโซชานะครับเรามาดูอัพของ แอสตันวิลล่ากันก่อนเลย แอสตันวิลล่าครับมาระบบ 4-1-4-1 ครับ แมนยูต้องรับบทหนักกับการเล่นเกมรับของแอสตันวิลล่าแน่เลยและของแมนยูครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาระบบ 4-2-3-1 ครับวันนี้บรูโน่สตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับเจ้าหนู เมสันกินวูดครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่เลยนะครับผมโอ้แอสตันวิลล่าพยายามที่ยกมาครับแจ็คกิลิตเอาบอลลงแจ็คกิลิตกระชากหนีครับแจ็คกิลิต จะได้เปิดหรือเปล่าผู้ตัดสินไม่ให้เล่นต่อครับเพราะว่า ทางด้านแจ็คกิลิตได้เปิดแจ็คกิลิตเปิดอีกทีนึงแม่ไปลุกชอครับที่มงเคลียร์ออกมา ดักสลาดหลุยล้ำหน้าครับลูกนี้ก็ไม่ได้น่าจะล้ำหน้าอะไรนะเพราะกิลิตก็ไม่ได้จ่ายให้กับหลุยนะครับ เป็นเกมที่สำคัญสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องชนะนะครับเพื่อที่จะกดดันเชลซีต่อไป ในวันที่ผมกำลังทำอยู่นี่คือวันที่คริสตัลพาเลซจะเปิดศึกลอนดอนดาร์บี้กับทางด้านเชลซีนะครับก็ แฟนแมนยูก็น่าจะเอาใจช่วยทางด้านคริสตัลพาเลซอยู่แน่นอนครับเมสันกินวูด คืนที่บาบิซาก้าให้กับป็อกบา เพราะว่าอะไรครับเชลซีตอนนี้นะครับ มีคะแนนห่างกับแมนยูแค่2คะแนนครับ แล้วก็ห่างกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับแมนยูห่างกันอยู่3คะแนนครับ เพราะว่าถ้าเลสเตอร์ซิตี้ในเกมนัดที่34เจอกับทางด้านอาร์เซนอลด้วย นะเป็นทีมที่ อยู่ในกลุ่ม Big Six ก็เป็น ทีม big name เลยแหละครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับต้องยากหน่อยต้องเหนื่อยหน่อยแน่เลยสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนนี้ครับ ป็อกบา พอป็อกบาไปแล้วพิงป็อกบาให้กับกินวูดวาบิซาก้ามาที่ป็อกบา บูโน่ ฟานันส์ยกฝั่งทางด้านรัชฟอร์ดครับเอาบอลลงได้สวยมาคัสรัชฟอร์ดการบุกของแมนยูอีกครั้งหนึ่งคืนที่ลุคชอ ให้กับรัชฟอร์ดหนึ่งแหมไม่ผ่านครับ ทางด้านแอสตันวิลล่าก็ เกือบจะเสียบอลเหมือนกันบอลอยู่ที่โจต้า อีกทีหนึ่งก็ไม่ถึงครับแต่แย่งจากลุคชอมาได้ โจต้า ให้กับทางด้าน รัตหลุย แอสตันวิลล่านี่นานๆทีนี่ผมจับทีนะจับมาพากนะครับไม่ได้จับมาเล่นนะครับผมอันนี้ให้คอมพิวเตอร์มันเจอกันเอง นะเพื่อที่ความ แฟร์ๆนะถ้าผมเล่นเองเนี่ยอาจจะทีมที่ผมเล่นอาจจะชนะไง ต้องเข้าใจด้วยนะฮะก็เลยให้บอทเล่นเองนะครับผม ป็อกบาให้มาที่เมสันกินวูดมาที่บรูโน่ครับตรงกลางของบรูโน่คืนที่กินวูดขาวซ้ายด้วยตอกส้นให้ป็อกบามาที่เมสันกินวูด อารอนวาบิซาก้าเปิดโค้งมาติดมือกิลิชครับผมแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไร ยกยาวฝั่งมานี่ให้กับโจต้าครับมงมา แม็กกินให้มาสมาต้าเล่นกับลุยส์แม็กกินสมาต้าก็เสียบอลจนได้ครับ แอสตันวิลล่านี่เจอกับแมนยูทีไรแมนยูจะยิ้มตลอดเลยครับ เพราะเป็นทีมที่แมนยูเจอทีไรก็ยิ้มนะฮะเจอกันทั้งหมดนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับเจอกันทั้งหมด49ครั้งนะ49ครั้งครับ ฟังไม่ผิดว่า49ครั้งครับผม แอสตันวิลล่าชนะแมนยูแค่3ครั้งครับ ซึ่งถ้านับจากสถิตินะครับผมบอกเลยว่าแมนยูยิ้มครับ ยิ้มตาเฉ่มตาแววตาแบบเป็นมันแผบๆๆๆเลยทีเดียว เสมอกันไป12ครั้งนะครับผมโอ้แล้วดูครับทางเมสันกินวูดพยายามจะเปิดก็ยังติดผู้เล่นของแอสตันวิลล่าเสมอกัน12ครั้งนี่ที่เกมที่ออลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็เสมอกัน 2-2 นั่นเองนะครับในเลกแรก เป็นทีมที่อยู่ใน Premier League หลายฤดูกาลนะครับแล้วก็เพิ่งขึ้นชั้นมา ในปีที่แล้วครับสำหรับแอสตันวิลล่า ถ้าย้อนกลับไปก็ปี 2015-2016 นะครับ คืออยู่เยอะอยู่นานนะครับ 2005-2016 ของแอสตันวิลล่านี่ก็ตกชั้นไป นะครับกว่าจะขึ้นชั้นได้ก็ ใช้ระยะเวลาราวๆ เกือบ 4-5 ปีนะครับ เป็นทีมที่คุ้นเคยกันดีแอสตันวิลล่านี่ นะฮะ ลุคชอเจอแม็กกินครับแย่งมาได้สมาต้าให้กับแม็กกินสมาต้า เล่นกับแม็กกินสมาต้าเจอทางด้านลินแล้วแต่สมาต้าใช้ความแข็งแกร่งครับ คืนหลังมาก่อนเซตกันใหม่ครับผม แอสตันวิลล่า แม็กกิน เล่นกับโจต้าครับแม็กกิน จะได้เปิดครับข้างในมีสมาต้าอยู่แม็กกิน เปิดด้วยสายลูกนี้เนี่ยติดทางหน้านะ เซนเตอร์ของแมนยูครับยูไนเต็ดจะได้สวนแล้วครับมาคัสรัชฟอร์ดกระชากครับรัชฟอร์ดรอเพื่อนก่อนแล้วให้กับมาซิยาว คืนที่ลุคชอ ชอมาที่เนมยามาติช มาติดให้กับบรูโน่ครับบรูโน่ไฟแนนซ์มาที่ทางด้านนะ โอ้โหดูครับรัชฟอร์ดบรูโน่ให้มาซิยาวยิงติดเซฟทางด้านนะบรูโน่ไหลมาเนมันยามาติชทำยังไงคืนที่รัชฟอร์ดโอ้โหต้องชมครับทางด้านเปเป้เรน่าครับ ดูยังไม่เปิดครับผมไม่จะเปิดก็ยังติดผู้เล่นของทางด้านแอสตันวิลล่า วิลล่านี่ก็ ตอนนี้นะฮะลุ้นคะแนนที่จะหนีตกชั้นแหละครับผม เพิ่งขึ้นมาแบบนี้จะจากกันไปแล้วสำหรับแอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่าตอนนี้มี 27 คะแนนนะครับตามหลังทางด้านวอตฟอร์ดกับเวกแฮม อยู่ราวๆ 3-4 แต้มเลยนะครับผม ตามหลังทางด้านรัชฟอร์ดวอตฟอร์ดไม่ใช่รัชฟอร์ด ตามหลังทางด้านวอตฟอร์ดครับผมอยู่ 1 คะแนนครับวอตฟอร์ดก็สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นนะครับ ต้องมาดูครับว่าจะหนีตกชั้นได้หรือเปล่าสำหรับวิลล่า ก็เข้ามือเรน่า นี่เป็นผู้รักษาประตูอดีตผู้รักษาประตูทีมแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับอย่างทางลิเวอร์พูล ดูครับสมาต้าถือว่าล้ำหน้าแบบโจ่งแจ้งครับ เปิดมาลูกนี้ นากัมบ้าครับ มิดฟิลด์ตัวรับของทางด้านแอสตันวิลล่า ดักลาสเรเลียนกับแจ็คกิลิตคืนที่แจ็คกิลิตมีข่าวกับแมนยูมาโดยตลอดไม่รู้ฤดูกาลหน้าจะมาแมนยูหรือเปล่าครับถ้าสมมุติแอสตันวิลล่าตกชั้นนี้ ผมบอกเลยว่าแจ็คกิลิตน่าจะไปอยู่สักทีมหนึ่งใน Premier League แน่นอนครับ ป็อกบะจะหักเข้านะให้กับบรูโน่สุดท้ายเสียบอลให้กับวิลล่า แม็กกินบรูโน่แฟร์นันส์ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปครับยังเสมอกัน0-0นะครับโอกาสยิงของทางด้านแมนยูมี1ครั้งครับแต่ว่าไปติดมือทางด้านเลน่าน่าเสียดายจริงๆครับลูกยิงจากยางอากาศของ อันโทนี่มาซิยาวครับต้องไปติดตามครึ่งหลังดูซิว่าลูกทีมของโซชาจะแก้เกมมาดีขนาดไหนนะครับไปดูครึ่งหลังกันเลย ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย เฮ้ยแอสตันวิลล่านะครับก็มีโอกาสยิงแต่ไม่ตรงกรอบนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5% ครับ มากกว่าวิลล่า 5% นะนั่นก็คือ 55-45 นั่นเองครับ การจ่ายบอลสำเร็จวิลล่านี่ 86 นะครับแมนยูนี่ การจ่ายบอลสำเร็จอยู่ที่ 92 ครับถือว่าเยอะนะครับสำหรับการจ่ายบอลสำเร็จของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ป็อกบาให้ มาซิยาว คืนที่ป็อกบาเมสันกินวูดเจอแจ็คกิลิชครับผม โอ้กิลิชนี่ยืนในตำแหน่งทางด้าน ปีกซ้ายนะครับ ปีกซ้ายแล้วก็ ตอนนี้เหมือนทางด้านแมนยูนี่จะขาดแบบปีกขวาแบบเทพๆตัวหนึ่งนี่ถ้ากิลิชไปแล้วก็ไปยืนฝั่งขวานี่น่าจะ work แต่ว่าแมนยูก็มีคือเป้าหมายหลักนั่นคือจาดอนซันโชเลยครับ จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแล้วเปิดเข้าในมาลูกนี้แหมก็เข้ามือทางด้านเลน่าอย่างง่ายๆเลยนะครับ เลน่าเปิดมาลูกนี้ฮะ สมาต้าเจอทางด้านลินดิลอฟครับทำลายจังหวะไปทำให้ตอนนี้เป็นการครองบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ป็อกบา มาที่เนมยามาติชครับ เมสันกินวูด ให้กับมาติช เนมันยามาติชหักเข้าในบรูโน่ยิงยัดมาเลยครับแม่ยังติดครับ โอ้โหอุตส่าห์จะได้ส่องสักทีนึงนะแต่ว่าวิลล่านี่เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ยัง มีระเบียบนะครับเพราะว่าผู้ช่วยกุนซือนั่นก็คือจอห์นเทอร์รี่ครับอดีตตำนานนะปราการหลังของทั้งทีมชาติอังกฤษแล้วก็ทางด้านเชลซีครับ แม็กกินช์ เจอทางชอปั๊มไปครับเป็นบอลทุ่มของวิลล่า เดนิเอลเจมส์ครับลงมาทางด้าน เดนิเอลเจมส์ลงมาแทนทางด้านเมสันกินวูดครับผม ซึ่งในเกมนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะ ต้องส่งจรวดทางเรียบมาเลยครับ เปิดโค้งมาลูกนี้หลุยส์มงมาสุดท้ายไปทางด้านเนี่ยแม็คไกวร์ที่ขี้ออกมา มิงส์ ให้แม็กกินส์ นากัมบ้า มาที่ดักลาสหลุยจะจ่ายให้แจ็คกิลลิตครับคนละช่องเลยครับผม เดนิเอลเจมส์คืนที่ป็อกบา แมนยูก็ไม่ได้เร่ง speed ไม่ได้เร่งเกมลุกจ๋านะฮะ แต่ว่าก็แก้เกมมาแล้วครับส่งทางด้านนะเดนิเอลเจมส์ลงมาแล้วครับ ครับเดนิเอลเจมส์กระชากนะครับเจมส์กระชากเจมส์ดึงเข้าซ้ายแล้วก็ไหลให้กับบรูโน่เปิดเร็วมาไม่มีใครก็เข้ามือเลน่าไป โอ้ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ สำหรับทางด้านแมนยู เหมือนวันนี้เหมือนยังไม่ sync กันนะสำหรับเกมรุกนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ sync กันนะ แอสตันวิลล่าก็สวนกลับได้อย่าง ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ป็อกบา พอป็อกบา ดีดมาให้กับทางเดนิเอลเจมส์มีพื้นที่ครับแต่ต้องเข้ากลางมาที่มาซิยาวไหลให้กับเดนิเอลเจมส์ลูกนี้มีลุ้นครับเดนิเอลเจมส์เปิดมาลูกนี้ป็อกบาให้กับบรูโน่เรียบร้อยครับ1-0จากบรูโน่แฟร์นันด์ โอ้โหบรูโน่หน้าปลอมครับ <laughs> บรูโน่หน้าปลอมแหม บรูโน่ เรียบร้อยครับ เรามาดูภาพ replay ครับทางด้านน่ะเดนิเอลเจมส์ cross มาป็อกบาจิ้มให้กับบรูโน่แล้วบรูโน่แปเลยครับ ยิงแบบจิ้มจิ้ม ยิงแบบอีจุ้งฮะยิงแบบนี้นะครับผมมาติดมือเลน่านิดนึงนะแต่ว่าบอลพิธีนี่มันตรงกรอบครับโอ้โหแอสตันวิลล่าเซ็งกันยกใหญ่ครับผมหลังจาก เล่นเกมรับมา ระยะหนึ่งแล้วครับ เจอทางด้านทีเด็ดของป็อกบาประสานงานกับบรูโน่ครับ คือเดนิเอลเจมส์ก็เปิดมาดีแล้วแต่ป็อกบานี่ไม่ตัดสินใจยิงก็ถูกแล้วครับพอยิงยังไงก็ติดนะฮะสู้ส่งให้เพื่อนอย่างบรูโน่ดีกว่านะครับบรูโน่เอสเปเนโตซันโตบรูโน่ไฟนันส์นะครับผม มาซิยาวบรูโน่ให้กับรัชฟอร์ดต่อหลุมลูกที่2จนได้เลยครับผมโอ้โห มาคัชรัชฟอร์ดครับผม รัชฟอร์ดคนนี้นะครับ ที่เด็ดเลย วิ่งเข้ามากอดโซชาหน้าปลอมครับผม โซชาหน้าปลอมไม่เคยเห็นเหรอน่าจะออกอวบๆอ้วนๆเหมือนอาตีหน่อยฮะ นี่ครับ ต้องชมเซนส์นะการประสานงานอย่างลงตัวนะครับ ของผู้เล่นแผงเกมลุกนะครับผม คือเหมือนอันโตนี่มาซิยาวนะฮะจะจ่ายให้กับทางด้าน รัชฟอร์ดนะครับผม นะจะจ่ายให้กับรัชฟอร์ดแต่บูโน่ดึงจังหวะก่อนแล้วให้รัชฟอร์ดวิ่งไปแล้วบูโน่ก็ให้กับรัชฟอร์ดก็เลยไปยิงกันเรียบร้อยเลยผมพูดอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> ลิ้นพันกันไง ลิ้นเปี้ยครับ ทางด้านวิลล่าก็แก้เกมหน่อยฮะ 2-0 เข้าไปแล้วส่งเกมลุกส่งตัวลุกลงมาล่าตาข่ายครับแต่ก็เสียบอลกับแมนยูอีกแล้วเพราะว่าเมาหมัดน็อกของ เมาหมัดนะฮะของทางด้านแมนยูที่เย็บไปตลอดต่อเนื่อง เอาละครับจังหวะนี้ ลูกชอให้กับป็อกบา มาที่ชอครับเข้ากลางให้กับบรูโน่เล่นกับป็อกบาป็อกบาเปิดเร็วมาเลยแหมไม่รู้เปิดหรือว่ายิงครับ วางหน้าเท้าอย่างนั้นแล้วก็แปแม่ เสียดายจริงๆมิงส์ คอสยาวมาเลยครับแจ็คกิลลิตก็ไม่ถึงก็กิลลิตในครึ่งหลังนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มาติช จากคอสครับก็ยัง วันนี้มาติดนะฮะเกมรับก็โอเคนะแต่ว่าการที่มาติดจะ เล่นเกมลุกนะครับ ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ล่าสุดนี้ก็ต่อสัญญากับแมนยูแล้วนะ เท่าที่ผมเห็นมาจากหน้าฟีด Facebook นะครับ ดูซามาต้าพยายามที่จะชิ่งกับเพื่อนนะสุดท้ายครับเป็นทางด้านป็อกบาที่เคลียร์ออกข้างมาก่อน3คะแนนน่าจะอยู่กับมือทางด้านแมนยูแล้วเลยครับ มาติชออกจริงๆด้วยครับ แล้วก็ส่งสกอตแม็กโทมิเนลงมาแทน ทางแอสตันวิลล่าส่งเบสตันลงมาครับสกอตแม็กโทมิเน เป็นนักเตะหนุ่มนะครับไฟแรงน่าจะเป็นว่าที่ตำนานคนต่อไปแน่เลยนะครับผม เพราะว่าอยู่กับ Academy Manchester United ตั้งแต่7ขวบนะครับ ใครอยากฟังสกู๊ปนี่เดี๋ยวผมแปะให้นะผมทำสกู๊ปไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับประวัติของสกอตแม็กโทมิเนในทางด้านช่องทางของ Facebook เลยครับ Facebook Fanpage นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยกันนะครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเนชีวประวัติของเขานะกว่าที่จะเป็นแม็กโทมิเนว่าที่ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาต้องเจออะไรผ่านอะไรมาบ้างและเคยเล่นตำแหน่งไหนมาบ้างครับมาซิยาวยิงก็ยังติดบล็อกครับมิงส์
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
ทดเวลาบาด เจ็บ 2 นาทีครับแอสตันวิลล่าตอนนี้นะครับ
added time.
พยายามที่จะ ทำให้แมนยูนะครับไม่สามารถเก็บ clean sheet ได้ครับแต่ว่าก็ไม่สามารถแบ่งแต้มจากแมนยูได้เหมือนกันแหละ <laughs> ได้เฉพาะตีไข่แตกครับทำให้แมนยูเก็บ clean sheet ไม่ได้ครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ2-0นะครับผมเป็นการชนะที่แบบ ครึ่งแรกเหมือนดูเชิงครึ่งหลังเหมือนเอาจริงครับสำหรับแมนยูนะครับอย่าลืมนะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับยังไม่กดติดตามช่อง YouTube Silver นะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าจะเจอทีมอะไรในนัดต่อไปหรือว่าแฟนบอลทีมอื่นอยากดูคู่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพากทางด้าน Premier League ให้จบฤดูกาลก่อนนะหรืออยากจะขออะไรนะครับขอมาก่อนเดี๋ยวผมจะเก็บไว้พิจารณาแล้วจะอยู่ในช่วงที่ปิดลีกนะฮะเราจะเจอกันแน่สำหรับรายการขอมาจัดให้ZSilverจัดไปแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณจริงๆนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับวันนี้ลิ้นแป้ลิ้นรัวไปนิดนึงนะครับพักผ่อนน้อยเพราะว่าดูบอลหนักทีเดียวครับเจอกันใหม่ครับ see you